สวัสดีค่ะทุกคน ปูเบ้ ปูเบ้ วันนี้ทีเลน่าเอชิล่ามาอยู่กับ <coughs> สาวน้อยที่แก่ที่สุดในมูเตลู
ฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้มาอยู่กับใครคะ
มาอยู่กับอีฟชายามิราโคเวอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะวินี่เป็นครั้งแรกเลยที่อีฟมาอยู่ห้องพี่เป็นไงเป็นไงแบบบรรยากาศห้องพี่ดีป่ะกระท้อห้องพี่ดีป่ะ
ใช่ กระจก
กระท้อ <laughs> บรรยากาศโบราณเอ๊ะ
โอ้
ไม่โบราณ
ไม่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 
โบราณกี่โมงไม่มีห้องนี้แบบเรียกว่าเป็นรีสอร์ทสุดหรูใจกลางป่าเขาลำเนาไพรที่ไม่มีบ้านเรือนของมนุษย์คนไหนอาศัยอยู่วันนี้คือพวกอีฟไม่ใช่มนุษย์ก็เลยพามาได้เอ้ยอีฟเป็นมนุษย์ดีกว่า
อืม ใช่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 โอ้ใช่เอเป็นมนุษย์คนแรกนะพี่
จริงเหรอเอ้ยนี่ไงเฮ้ยงั้นวันนี้ดีเบตวันนี้พี่ยอมแล้วอีฟชนะไปเลยก็ได้นะ
อืม
<laughs> โมเดลชี่กระตุกมากเลยล่ะเอาล่ะ <coughs> ทุกคนครับ
ได้ อ๋อ
ทีนาน่าแอชิรามีเรื่องจริงจังเรื่องนึงอยากจะมาประกาศ
เออ
ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็น
ใช่
ชี่กระตุกใช่ไหมครับเพราะว่า เน็ตชี่กากครับ ทุกคนวันนี้เราจะมาดีเบตกันระหว่างแอชิรากับอีฟชัยอานะคะเอไออาร์เลย <laughs> อีฟชัยอานะคะ
ไม่ใช่อิฟชยาอิฟชยา
เอาอีฟชัยอา
อีฟยังพูดชื่อตัวเองไม่ถูกนะเอาจริงแล้ว
อีฟชัยอา โอเคแอชิรากับอีฟชัยาเฮ้ยเราชื่อใกล้กันเลยดีกว่าเฮ้ยน้อง
เฮ้ย เหมาะจริงๆเลยสำหรับคนที่เกิดมาช้านานแล้ว
อ้าวอีฟอันนี้คือเริ่มเลยเหรออันนี้คือเริ่มเลยเหรอ
ไม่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 อันนี้เป็น
อันนี้คือยัง อ๋อ
อันนี้ไงที่เกินเข้าหัวข้อไง
เป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอโอเค
เออ ใช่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 
เซาซีจังเซาซีจังเฮ้ยขอบคุณ
อืม
donate จากแบ็คเวิร์สนะคะบอกว่าผมกลับมาจากยมโลกแล้วดีใจที่ได้เจอกันนะครับดีเบตวันนี้ผมว่าเสมอกันแน่ๆเลยอุ้ยเธอไม่หรอกคนที่แพ้อาจต้องเป็นที่ค่ะบอกว่า ชีก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับอีฟได้อีฟที่เป็นมนุษย์คนแรกของโลกแบบนี้อาจจะต้องแบบมีข้อมูลความรู้เยอะมากแน่ๆเลยค่ะเอชชี่ที่เป็นไดโนเสาร์ที่เพิ่งเกิดมาหลังน้องอีฟมนุษย์คนแรกก็คงจะต้อง ฉันไม่ใช่ไดโนเสาร์ด้วยซ้ำฉันเป็นภูเขาไฟนี่หว่า
พี่ พี่รู้ไหมว่าธรรมชาติมันเกิดมาก่อนมนุษย์โลกพี่รู้ไหมว่าธรรมชาติมันเกิดมาก่อนมนุษย์โลก
<coughs> ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่ฟัง ไม่รู้ไม่รับความเห็นต่างเว้ยอีฟังพี่นะเว้ยอันนี้เราคุยกันแบบจริงจังเลยนะการดีเบตวันนี้
ได้ได้
มันก็ไม่มีอะไรหรอกที่จริงแล้วเราก็ต่างรู้กันแก่ใจอยู่ดีว่าเราสองคนเนี่ยอ้อขนาดไหนเข้าใจปะ
จริงพี่อันหนูอันนี้หนูเห็นด้วยเลยล่ะ
เธอเองก็ไม่ได้ห่างจากพี่เยอะหรอกเธอก็ใกล้ๆพี่แหละพี่ว่าใช่
ใช่แล้วพี่
ใช่ปะ
อายุได้ใช่แล้ว
เออ เสียงเป็นไรอะ เสียง <laughs> เป็นไรอะเฮ้ย
หนูเป็นคนเสียงสูงค่ะพี่ความจริงแล้วอะ
เอาเป็นคนเสียงสูงเหรอ
ใช่แล้ว
จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคนเสียงสูงเนี่ยเป็นคนแก่
ใช่เลยล่ะ เอาเสียงสูงสวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมเสียงต่ำแล้วอะทำไมเสียงเปลี่ยนไปเร็วจังเลยอีฟไม่สบายหรือเปล่า
พอดีอีฟอายุค่อนข้างจะเพิ่งจะ18ใหม่ๆพี่เพราะงั้นมันก็เลยแบบเสียงต่ำนิดหน่อยเสียงยังไม่โตเต็มที่นะพี่ใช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 ่
โอ้ โอ้ 18 จริงเหรอครับ 18ใหม่ๆสินะ
ใช่ครับ
ได้เลยล่ะ
<laughs> โอ้โห
แล้วขอออกความเห็นได้ไหมครับผมว่าอีฟเรียกแอชชี่ว่าพี่ก็รู้แล้วนะครับว่าเกิดก่อน พี่อีฟคะ
หยุด พี่
นั่นแหละไปเรามา <coughs> ดีเบตกันจริงจังอีกสักรอบไหมล่ะอีฟมา
ได้เลยล่ะอืม
โอเคอีฟเราจะเอาหัวข้ออะไรกันก่อนดีนะอีฟพี่จะแบบว่าอีฟจะก่อนหรือพี่จะก่อนดี
อืม พี่ก่อนเลยเนื่องจากว่าอีฟให้โอกาสผู้อาวุโสมาก่อนดีแล้ว
ได้เลยล่ะพี่จะบอกว่า <coughs> เออ
อืม ได้เลยล่ะ พี่ไม่เถียงหน่อยเหรอ
คือพี่ไม่เป็นไรพี่ยอมแบบเปิดให้อีฟก่อนเลยว่าแบบว่า <coughs> พี่เนี่ยไม่มีทางเกิดก่อนอีฟได้
เออ
เพราะว่า
โอ้
พี่เนี่ยไม่ใช่มนุษย์คนแรกของโลกใบนี้เข้าใจไหมอีฟนะคือพี่จะบอกว่าถ้าทำไมใช่พี่ไม่ใช่มนุษย์
ใช่พี่ พี่ไม่ใช่มนุษย์ใช่ถูกต้อง
นี่แกกำลังจะบูลลี่ฉันหรือเปล่าฉันไม่ใช่มนุษย์
พี่เป็น
ฉันก็เป็นมนุษย์ฉันก็มีหัวใจ
พี่เป็นภัยพิบัติไม่ใช่หรอแล้วพี่จะมาเกิดก่อนมนุษย์ได้ไงเอ้ยพี่จะมาเกิดหลังมนุษย์ได้ไงอะ
อ๋อใช่เหรอ ก็ ต่อให้พี่เป็นภูเขาไฟพี่ก็ไม่มีทางเกิดก่อนอีฟอยู่ดีอีฟดูหน้าพี่ขนาดนี้หน้าพี่ยังเด็กขนาดนี้มันจะมีทางเกิดก่อนอีฟได้ยังไงใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคือแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนแบบพี่เนี่ยจะเกิด ก่อนอีฟเว้ยเพราะฉะนั้นคือเราแค่ไม่เจอกันไงที่จริงแล้วพี่สัมผัสได้ตอนที่พี่นอนอยู่ในภูเขาไฟใช่ปะพี่สัมผัสได้ว่าเฮ้ยมีจิตวิญญาณเขียวๆอ่ะคือแบบเกิดมานานแล้วเว้ยแต่แค่แบบว่ายังไม่ตื่นเฉยๆคือพี่สัมผัสจิตวิญญาณของเธอได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอเกิดมาแล้วเว้ยแบบว่าได้มีมนุษย์
เออ เฮ้ย เฮ้ย อืม จิตวิญญาณ
เออ
โอ้จิตวิญญาณสีเขียวๆนี่
เดี๋ยว
บินได้ไหมพี่ถ้าบินได้อาจจะเป็นปีเสียหรือเปล่า
<laughs> ผีเสียมันบินได้ด้วยเหรอขี่กระพีอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยปีเสียบินได้ปะวะเอ้ยภาพในหัวเป็นมังกรอะ
<laughs> จริงป่ะ เอาเป็นมังกรอาจจะบินได้ก็ไม่ใช่แต่พี่เห็นแบบว่าแบบพี่เป็นเด็กสาวจากธรรมชาติพี่เป็นภูเขาไฟที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาไงเออพี่แบบได้กลิ่นไบโคเบอร์แบบชัดเลยคือแบบตอนนี้พี่นอนอยู่อ่ะพี่แบบเฮ้ยกลิ่นนี้ได้ยินตั้งแต่ตอนเป็นไข่
ไม่รู้
ในไข่แล้วอ่ะที่มีไข่
ไม่ค่อย สรุปพี่เป็นไดโนเสาร์หรือพี่เป็นภูเขาไฟนะ
อีฟเชื่อป่ะอีฟเชื่อป่ะพี่เกิดจากอะไรพี่เกิดมาจากไข่นะ
จริงเหรอ
จริง
ใครเหรอ
พี่เกิดมาจากไข่เลยรู้ไหมใครเป็นคนเอาไข่ลงมาฟักที่โลกมนุษย์เนี่ย
ใครอะ
มิกาเอลอะ นั่นอะมิกะเขาฟักไข่พี่ออกมาหมายถึงบอกว่าเขาเอาไข่มาบอกโอ้ฉันขอมอบพรให้เธอจงแบบว่าเติบโตแล้วพี่ก็เกิดมาปุ้มกลายเป็นแอชิราเห็นไหมเห็นไหมพี่เกิดมาจากไข่เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พี่จะเกิดก่อนอีฟบุ้ย
ภูเขาไฟออกลูกเป็นไข่เหรอพี่
ถูกเราสามารถเหนือจินตนาการได้ทั้งนั้นแหละอีฟเราต้องมีจินตนาการนะเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้หรือเปล่าอีฟ
เออเข้าใจพี่
อยากรู้ดิอีฟจะดีเบตพี่ยังไงอะไหนดีอีฟลองพูดทฤษฎีของตัวเองมาสิว่าทำไมเธอถึงคิดว่าตัวเองเกิดหลังพี่อะเออ
เกิดหลังพี่เหรอเพราะว่า
ใช่
เอ่อีฟไม่อีฟเกิดไม่ทันเพจเจอร์นะพี่ความจริงแล้วอะ
ฉันก็เกิดไม่ทันเพจเจอร์เหมือนกันปุ้ยนั่นเป็นยุคพี่ของฉันต่างหากเล่าไอ้เธอจะไม่ได้เกิดทันจะแค่บังเอิญรู้เรื่องเฉยๆต่างหากเล่า เธอไม่ได้ใช้เพจเจอร์ไม่ทันยุคเพจเจอร์ไม่ทันแค่เทปด้วยซ้ำไม่แต่เทปไหมอ่ะ
เทปอ๋อรู้จักดีพี่แต่ว่าไม่ใช้นะแค่เคยเห็นของย่าอันเนี้ยอันนี้นับปะ
พี่ พี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันที่บ้านพี่บังเอิญใช้เฉยๆพ่อแม่พี่ใช้นะพี่ไม่ได้ใช้เองเลยไม่ได้ดูเทปไม่ได้อัดเทปม้วนย้อนหลังมาดูด้วยใช่
เอาจริงเหรอโอ้โห
ของเก่าบางอย่างมันก็ดีนะอีบอกพี่ว่าไปดูของเก่าเหอะแบบโหย
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่หนูดูอยู่
ดีดี ในโชว์หมดยังอะ
ใช่ของเก่าอ่ะหนูดูอยู่เลยล่ะ
ของ จริงเหรอพี่ก็ดูของพี่อะชอบดูอะไรเก่าๆมากเลยล่ะเอ๊ะ ฉันกำลังเล่นตัวอยู่หรือเปล่าวะ
ใช่พี่ หนูดูเก่าๆมากเลยแหละใช่ใช่หนู
<coughs> ใช่ป่ะ
ดูแบบเต็มตาเลยตอนปัจจุบันตอนนี้แหละใช่ใช่ใช่
เลิศเลยล่ะของพี่ออกไปเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่อินเทแล้วนะเว้ยพี่หันมาดูอนิเมะปกติมากขึ้นแล้วนะพี่ตามสมัยทันแล้วนะเว้ย แอชชี่เธอโดนน้องเอ๊ะ เธอหลอกใช่เหรอ
พี่อุตส่าห์เล่นสองสามรอบ
จริงป่ะอันนี้เธอหลอกฉันแล้วเหรอเอ้ยอันนี้เธอหลอกกันแล้วใช่ป่ะอันนี้หลอกเหรอ
พี่อุตส่าห์เล่นสองสามรอบถ้าพ่อเรียกอีว่าคุณหนูทำไมอีขอร้องอะไรอยู่เดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะอยากรู้ที่มาคุณหนูมันคืออะไรทำไมเป็นคุณหนูอีฟอ่ะ
ไม่มี มันไม่มี มันไม่มีค่อยมาอะไร คือตอนนั้นแบบไลฟ์แบบว่าอีฟทำไลฟ์เขาเรียกอะไรอีฟทำไลฟ์อะไรนะ
จริงเหรอ ฮะ
Q&A อะไรสักอย่างใช่ไหม แล้วทีนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะถามถึงเรื่องครอบครัวอีฟอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
แล้วทีนี้เหมือนกับว่าอีฟก็แค่บอกไปว่าอะไรนะปกติแล้วตอนที่อีฟอยู่บ้านเมื่อก่อนอะอีฟยังไม่ทำเคยทำอะไรเองเลย คือปกติอะ
อ่า
ใช่ คืออีฟไม่เคยทำเลยพ่อแม่อีฟไม่ได้บอกว่าให้อีฟทำใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่านั่นแหละแล้วทีนี้บอกว่าแล้วอีฟก็เลยบอกว่าอีฟเพิ่งมาเคยซักผ้าเองเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วเขาก็เริ่มเรียกอีฟว่าคุณหนูแล้วอีฟแบบ what why คือคนคนเรามันก็ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้เปล่า ฮะ
อีฟอีฟเป็นน้องพี่ปะวะแล้วแกอยู่บ้านพี่ปะเนี่ยทำไมเราสองคนคล้ายกันเลยวะ
ฮะ
ใช่แกรู้ไหมทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้ซักผ้า
ใช่ไหมเห็นไหมเดี๋ยวคนไม่ได้ซักผ้าเองมันก็มี
เธอฉันก็ไม่ซักผ้าเองเหมือนกั่นแต่ฉันก็ไม่ใช่คนหนูอะไรนะ
ใช
ฉัน
ใช่ทำไมเขาเรียกอีฟว่าคุณหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
สู้ ฉันก็
เออ
ไม่ได้ซักผ้าเองเหมือนกันล่ะ อย่าละอย่าไปขนาดจานยังไม่ล้างเองเลยไม่ได้ล้างด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ เอออีฟล้างจานเองด้วยซ้ำเออ
พี่ไม่ได้ล้างอ่ะ
อีฟล้างจานเองด้วยซ้ำ
อ่ะสู้คือแบบว่าเคยล้างแล้วพยายามล้างแล้วแบบว่าแม่ไม่ถูกใจก็เลยเอาไปล้างซ้ำก็เลยไม่ล้างแม่งเลยเอาแม่ล้างเลย
เออ
เออ เออ
ทำไมเขาถึงเลือกไม่เรียกพี่ชี่ว่าคุณหนูบ้างครับฮะสงสัยครับผมขออนุญาตดีเบต
<chuckles> อย่าเลยน่ะ คุณจะดีเบตกับผมในเรื่องคุณหนูเลยคะเพราะว่าพี่รัศมีความสวยงามของพี่น่ะมันไม่ได้ถูกจำกัดคำด้วยคำว่าคุณหนูเด็กๆแบบนั้นหรอกเข้าใจไหมของพี่ต้องเรียกว่า
ใช่ครับ
ป้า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 เจ้าหญิงค่ะ
อ๋อ
เอาล่ะหลังจากนี้จงเรียกฉันว่า Princess Tirena Ashira ซะถึงชื่อฉันจะคือ Queen ก็เถอะ หลังจากนี้ฉันคือ Princess Tirena Ashira วากาตะ
โอ้ มีคนบอกว่าคุณหญิงย่าขอร้อง
<chuckles> ลอยมาเลยอ่ะมีมลอยมา
คุณหญิงย่าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณหญิงย่า
ทำไมฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้นี่คือบ้านอมราพร
อี อีฟไม่ยอมนะคะคุณหญิงย่าจะทำแบบนี้นางอมราพรไม่ได้อะอะไรนะ
เออใช่ ก็อมราพรคือชื่อคุณหญิงยาโว้ย
เออจริงเหรอ
คุณหญิงอมราพร ใช่แล้วล่ะ
นางเอกชื่ออะไรนะอารยา
อารยาใช่
นางอารยา นางอารยาใช่ คุณหญิงย่าทำแบบนี้กับนางอารยาไม่ได้นะคะ
ใช่ที่จริงแล้วรู้ไหมถ้าเกิดเป็นบทจริงๆเนี่ยรู้ไหมถ้าเกิดในเรื่องน้ำตากามเทพพี่คือแอชิรยานะ
อัจฉริยา
ใช่
อีเป็นอะไรอะ
เออเออยิบเชอา <laughs> เป็นอาอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs>
แอะอีฟชัยรยาอีฟชัยรยา
เออเอสเอสเอชรยาอีฟเอชรยาแต่ว่าเราจะแย่งกัน